เรื่องนี้ไปดูคนเดินถนนคนหนึ่งกับพายุฝนที่เทลงมา เทลงมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกการชัยยันค่ะ ลมฝนแรงมากเลย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ฝนมาแล้วครับฝนมา
มันชื่นใจยังไงโอ้โหพายุพายุมาน่ากลัวขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็ชื่นใจดิก็ผมได้ที่หลบแล้วอยู่ใต้เพิงเนี่ยจะตกแค่ไหนผมก็ไม่เดือดร้อนฮะสบายสบายผมเอาอยู่
แกเอาอยู่แต่ฉันไม่อยู่
ฉันนี่ใครอ่ะ
ฉันนี่ก็เพิงที่แกหลบอยู่ได้ไงไปแล้ว
อ้าวพี่ไปแล้วผมทำไงอ่ะ
เอาก็เรื่องของแกฉันไปแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้กะมาหลบที่เพิงใหญ่ๆกะว่าแข็งแรงแต่พายุเนี่ยมาถอนเพิงไปทั้งยวงเลยครับโอ้โหดูสิมอเตอร์ไซค์นี่ระเนระนาดเลย โอ้โหดูความรุนแรงของพายุดิครับโอ้โหยกเพิงไปทั้งเพิงเลย บินไปแล้วเพิงบินไปแล้ว อ้าวแล้วผมจะทำยังไง
ผมก็บอกไว้แล้วว่าเรื่องของแก
ฉันไปแล้ว โอ้โหงานนี้เพิงพินาศจริงๆ
โอ้ย
รับรองว่าปังนะครับรับรองว่าปังปีนาศรับรองได้เลยไม่พลาดต้องปังปีนาศปีนาศแน่นอน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
หลบฝนที่ลงจากรถที่บ้าน ปรากฏว่าลมเนี่ยพัดหลังคาเนี่ยไปทั้งหลังเลย ตกใจสตันมาก ไม่รู้จะทำยังไง
เชื่อแล้วว่าพายุแรงจริง ขนาดเพิงยังหาที่หลบเลย
ขอขอบคุณคุณกนกการชัยยันจังหวัดปราจีนบุรีเรื่องหลบฝนในเพิงแต่เพิงพัง